สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอ่า เอฟ ซี พลังเงียบทุกทุกคนนะพี่น้อง ทำไมบอสโจถึงต้องถึงกับต้องปลดออกจากตำแหน่งถ้าบ่เฮ็ดสิ่งนี้ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับพ่อกานต์ชัยถึงบอสโจถึงต้องเรียกมาคุย และบอกว่าถ้าทำไม่ได้ ก็ออกจากตำแหน่งนี้ไปเลย ไปฟังพี่น้อง
ห้ามห้ามปฏิเสธ
<laughs>
คอยสร้างคอยได้ดนตรีแล้วอย่าต้องคู่ไว้เลย
คู่ไปแล้ว
ต้องคู่ไว้เลย
โดนคู่แล้วพ่อ
โดนครูแบบ
โดนคู่แล้ว
โดนครูแบบอ้าปากบ่ได้เลยพี่น้อง
อืม
ยอมยอมจำนนต่อหลักฐานเลย เพราะว่าในโทรศัพท์มันเยอะมาก
ถ้าไม่ทำแบบนี้
อืม
ผมจะปลดจากกันเป็นผู้จัดการวงสอง
อืมเอาแล้วถือคู่ป้าดคู่คักเลยว่ะ
ไม่ แค่เพลงเดียวน่ะมันไม่เกินความสามารถหรอก
นะ นะนี่มันต้องแบบนี้
นะ
เอา
ถ้าไม่ร้องเพลงนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้ผมจะปลดกานต์ชัย
อืม
ปลดจากเป็นตำแหน่งผู้จัดการวงสองเลย
ป้าดพ่อถือคู่ปานี่ว่างใดพ่อ
โอ้อย่าโพสต์ผมต่อครับอย่าโพสต์ผมต่อครับ ผมสิพยายามครับผม ผมสิพยายามหลอกให้ได้ครับ
นี่จำเนื้อได้บ่เนาะพ่อ
อ่ามันกระจิตใจตัว
เหตุก็เกิดจากเพลงอย่ามาคุมเซิงกำลังเป็นไวรัลณตอนนี้ วันที่อ่าสามสิบวันมีตติ้งบอสก็เลยสิเอาขึ้นโชว์ประกาศในเป็นทางการไปแล้ว ในเพจในคลิป บอกว่าผู้ใดที่มาในงานเนี่ยต้องได้ฟังเพลงนี้แน่นอน เพลงกำลังมาแรงในกระแส เลยให้เจ้าของเพลงขึ้นร้อง แล้วก็บอกด้วยว่า ถ้าไม่ร้องหรือร้องไม่ได้ ก็ออกจากตำแหน่งไปเลย เพิ่นว่า <gasps> พ่อใหญ่กานต์ชัยบอกงานข่อยเขากูแล้วสิจำเนื้อได้บ่ล่ะว่าซั่นเลาว่า งานได้ตั้งแต่แปดปีที่แล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้มันกลับมาเป็นไวรัลย้อนไผพ่อใหญ่กานต์ชัยถึงต้องเอามาเคลียร์เลย ว่าที่เป็นแบบเนี้ยเพราะไผเรียกเจ้าของโตมาเคลียร์ด่วนเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
งานเขาย้อนอีเบียเนี่ย
เจ้าสิได้ลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการย้อนมันนี่ล่ะล่ะว่า
มันบ่ได้ล่าที่เขาเขาสิให้ออกเลยนั่น
บ่
อ่าคันคอยบ่ร้องเขาให้ออกจากผู้จัดการเลย
ต้นเหตุครับพี่น้อง
อืม
ต้นเหตุค่ะ ไอเดียค่ะ
เคลียร์กับเคลียร์มัน
สาสางพี่แป๊วกำลังโทรตาม
บิ่งบัดเบิ่งแล้วก็พอได้หัวเนาะพี่น้องก็เพลงมันดังเนาะ เอฟ ซี ก็มีแต่เม้นไปว่าอยากให้ขึ้นเห็นในโชว์มื้อนั้นมื้อนั้น เพิ่นก็ว่าโอ้ยมันบ่ยากดอกพ่อกานต์ชัยว่าสุดท้ายก็คงสิจัดให้ผู้ใดได้ไปสิก็สิได้เบิ่งโชว์ในมื้อนั้นล่ะของพ่อกานต์ชัยเนาะอย่ามาคุมเซิงนะกำลังดังเป็นไวรัลคนปล่อยก็คือน้องเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คนเฮ็ดให้ให้เพลงนี้ฟื้นกลับคืนมาอีกคือน้องเบียร์วิภานันท์จนว่าต้องเอาขึ้นโชว์สั่งนักดนตรี อาจารย์นักดนตรีแกะเพลงนี้ด่วนสั่งพ่อกานต์ชัยเลย ต้องร้องไม่ร้องออก ไม่ร้องออกจากตำแหน่งเลยว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องอ้าวบ่ร้องจั่งใดบ่ร้องก็ต้องได้ร้องตัวแล้วว่า มาถึงป่านนี้แล้วว่าซั่นอาจจะค่อยเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนั้นมันสิเป็นจั่งใดเนาะกลุ่มปิดวันที่สามสิบสิงหาเด้อบัตรหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจสิมีโชว์หลายๆโชว์มีอ่าดารารับเชิญ นักร้องรับเชิญในภาพยนตร์ค่ายอ่อเนาะน้องเน็กนฤพลแล้วก็พี่พาดา เบลวิภาดานะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย